สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์พันธวัฒน์บุตรดีสุวรรณค่ะ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รหัส สี่ บี หนึ่งสี่หก รุ่นที่ สี่ทับหกสอง เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ค่ะตำแหน่งอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาสนาพลาผล จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคสอง รุ่นที่ สามทับหกหก รหัส สองสามขศูนย์สี่สาม ค่ะ
โอเคค่ะ น้องเล็กขาวันนี้นะคะ พวกเราจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดเลยนะคะ จะได้นำพาท่านผู้ชมนะคะที่กำลังเข้ามารับชมในช่องทางโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ของพวกเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งด้วยในวันนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่จังหวัดเลยได้มีกิจกรรมที่สำคัญนะคะเนื่องในวันแม่แห่งชาติที่ทุกคนนะคะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ทุกคนพร้อมใจกันที่จะร่วมใจนะคะทำเพื่อที่จะเป็นสาธารณประโยชน์ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเจ้าภาพที่สำคัญเลยเนี่ยคือกรมประมงจังหวัดเลยนะ
ค่ะ
ครับก็ขอเรียน
ใช่ใช่
คะที่
เชิญนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้นำพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ
ทาง กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ที่จะเอามาปล่อยใน
ทั้ง สี่หน่วยนะครับ
แหล่งน้ำเรียกหนองหล่มนะคะที่
ค่ะ
ค่ะสำหรับบรรยากาศด้านหลังเป็นพิธีเปิดงานนะคะ
เรียนท่าน
มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในพิธี
ทวีสินทวีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
และนะคะก็มีท่านประมงจังหวัดและท่าน
ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลย
นายก
ผู้มีเกียรติทุกท่าน
เทศมนตรีตำบลนาดินดำนะคะประชาชน
กระผม นายเฉลิมศักดิ์น้อยศรี
ในตำบลนาดินดำมาร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาในครั้งนี้
นายกเทศมนตรี เลย
จะเห็นได้ว่ามีประชาชนมีลูกๆนักเรียนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ในนามของข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กรมประมง ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นอย่างสูง
อย่างมากมายค่ะ
สองเดือนในตัวเบลเลอร์เลยนะครับ เดี๋ยวจะ ผมว่าทดลองไปเลี้ยงแล้วเนาะสองเดือนนี่โตเบลเลอร์เลย เดี๋ยวจะเอามาปล่อย อ่า
ครับก็มีทั้งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ พร้อมด้วยท่านพยุงเหล็กดีมาร่วมปล่อยปลา ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ เนื่องในวันเฉลิมพระชน
นะคะท่านปลัดเทศบาลนะคะร่วมปลูกต้นไม้ในงานครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับก็ถือว่า เช่นกับทางท่านผู้ว่าราชการปลานะครับ
มีอุปกรณ์แล้วค่ะ
ก็เกี่ยวพันกันกับหนองน้ำนะครับที่เต็ม
เรียบร้อยแล้วอาจารย์เล็กเขาเขามี ตัวมา
ค่ะหลังจากท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ปลูกต้นไม้นะคะเราก็จะถ่ายภาพร่วม
สวัสดีค่ะค่ะ
เมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะปลูกต้นไม้เสร็จนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะทางหัวหน้าส่วนราชการนะคะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะ ค่ะในวันนี้ค่ะพวกเรานะคะ จะขอนะคะสัมภาษณ์กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะว่าวัตถุประสงค์หลักๆนะคะของการจัดกิจกรรมในวันนี้ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับวันนี้ ผมอยู่ที่ บริเวณสระน้ำนะครับหนองหล่มนะฮะบ้านหนองนาทรายหมู่ที่ห้า
ขอเรียนเชิญนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับร่วมกันปล่อยปลานะครับ
ตำบล นาดินดำ อำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมสำคัญก็คือเป็นการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะครับจำนวน สองแสน ตัวนะฮะซึ่งเป็นปลาพื้นถิ่นนะครับ โดย มีวัตถุประสงค์เพื่อ จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะ สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งมีพระชนมายุครบ เก้าสิบเอ็ด พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ซึ่งในการ จัดกิจกรรมครั้งนี้ ก็ได้รับความร่วมมือ เป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรมประมงนะครับโดย ประมงจังหวัด ได้นำพันธุ์ปลานะครับมา สนับสนุนนะครับนอกจากนี้แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากท่านนายอำเภอเมืองเลยท่านนายกเทศมนตรี ตำบลนาดินดำ รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการนะฮะ พี่น้องภาคส่วนทุกภาคส่วนและก็จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาประชาชนที่มาร่วมทำกิจกรรมอันสำคัญครั้งนี้ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่เราได้ปล่อยพันธุ์ปลาเข้าสู่ธรรมชาติก็จะทำให้ ปลานั้นได้เติบโตนะครับแล้วก็เป็นแหล่งอาหารให้กับพี่น้องประชาชน หนองหล่มก็เป็น หนองน้ำนะครับที่ เหมือนกับว่าเป็น แหล่งน้ำสำคัญแล้วก็เป็นแหล่งอาหารของพี่น้องชาวบ้านหนองนาทราย นะที่ใช้ในการปลูก เอาน้ำมาปลูกข้าวนะครับทำไร่ทำนานะแล้วก็ทำการประมงด้วยนะครับในส่วนที่ นำไปขยายพันธุ์ต่างๆนะครับให้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ นำทำอาชีพประมงอีก อีกทางหนึ่งนะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วผมก็ยังมองว่า กิจกรรมในวันนี้เรายังมีการกิจกรรมส่งเสริมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็คือการปลูกต้นไม้
โอ้
นะครับ
ค่ะ
เพื่อเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นให้มีป่ามากขึ้น ตามตามพระราช สวนีของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพระองค์ท่าน ได้ ตรัสไว้ว่าหากในหลวงเป็นน้ำข้าพเจ้าขอเป็นป่านะครับเพื่อที่จะ
อืม
ดูแลรักษาให้ ต้นน้ำนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็อยากจะเรียนไปยังพี่น้องประชาชน ชาวบ้านหนองนาทรายชาวตำบลนาดินดำชาวจังหวัดเลย
ค่ะ
ให้ร่วมกันนะครับอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลูกต้นไม้คนละต้นก็ช่วยกันแล้วนะครับในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อม นะครับให้กับ โลกของเรา ได้สวยสวยสดงดงามนะให้ มีความเจริญยั่งยืนสืบไป ครับ
ค่ะนั่นก็คือเป็นเสียงท่านเจ้าเมืองนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะที่นะคะในวันนี้เนี่ยนะคะก็ทั้งมาทำกิจกรรมที่สำคัญแล้วก็ท่านเองเนี่ยนะคะได้เชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ
พี่น้องนะคะปวงชนชาวไทยที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดของช่องทางโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ในวันนี้ค่ะดังที่ท่านบอกนะคะปลูกต้นไม้ปล่อยปลาทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่ง สิ่งที่ดีนะคะสำหรับ ปวงชนชาวไทยและก็โลกใบนี้ด้วยค่ะค่ะในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ ขอถวายเป็นพระราชกุศลและเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่านนะครับใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครบรอบเก้าสิบเอ็ดพรรษาด้วยครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ราชชนนีพันปีหลวงในวันนี้นะครับ
ค่ะน้องเล็กคะวันนี้นะคะเราเราโชคดีนะนะคะที่
ค่ะ
ค่ะทีมต่อไปนะคะทีมของอสมตำบลนาดินดำ
ได้มาอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ แล้วก็มีเจ้าภาพนะคะพื้นที่
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทีมของอสครนะคะ
แห่งนี้เดี๋ยวยังไง รบกวนท่านได้แนะนำตัวเองนะคะ
ครับก็สวัสดีครับผมชื่อนายวันดีนะครับสังพันธ์ครับผู้ใหญ่บ้านหนองนาทรายหมู่ที่ห้าตำบลในดำครับนะครับก็รู้สึกดีก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ที่ได้มีภาคส่วนนะครับในการที่จะมา
ครับสำหรับโรงเรียนเทศบาลนาดินดำสองหนองนาทรายนะครับก็เป็นภาคีเครือข่ายของเทศบาลตำบลนาดินดำนะครับขึ้นตรงกับกองการศึกษาเทศบาลตำบลนาดินดำส
นำพื้นที่นะครับแหล่งน้ำหนองนาทรายของพวกเรานะครับ เป็นการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติซึ่งครับในการจัดเตรียมพื้นที่
คล ของตำบลนาดินดำนะครับ
นะครับในการทำความสะอาดนะครับบ้านเรือนืเข้ามาจะรู้สึกว่าผมเองก็ชมนะครับไปบ้านชาวบ้านว่าให้ความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดีนะครับในการจัดเตรียมสถานที่ในการที่เราดีใจมากๆเลยครับที่วัน
อ ม ค่ะ
ตำบลนาดินดำนะครับก็
วันนี้ก็ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะว่าการที่เราจะทำความดีเนื่องในเนื่องในวันสำคัญของชาติเราเนี่ยนะคะ
ซึ่งซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล เจริญสุขนะครับซึ่งอยู่ในตำบลนาดินดำของเรานะครับวันนี้นะครับทาง
ทุกคนนะคะถ้าถ้าเราเห็นนะ ต่างก็พร้อมใจกัน
ผู้อำนวยการสมพรบุตรเตนะครับเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
นะคะแล้วก็ มีความตื่นเต้นตื่นตัวมาหลายวันนะจัดกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยค่ะอันนี้คือถือว่าเป็นความรักความสามัคิคีอย่างหนึ่งนะคะของคนในชุมชนเห็นไหมคะว่า
เจริญสุขนะครับได้มาร่วมก จกรรม ปลูกปล่อยปลาแล้วก็ปลูกต้นไม้ในวันนี้ด้วยนะครับ
สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างที่เราพูดถึงอะค่ะสามเสาหลักที่สำคัญเนี่ยยังไงก็ยังเป็นสิ่งที่ เป็นศูนย์รวมนะคะที่จะให้ประชาชนเนี่ย พร้อมที่จะทำความดีพร้อมที่จะทำอะไรต่างๆเนี่ยให้กับ
เขียงปลาเอาไว้ที่เดิมก็ได้ครับไม่
ส่วนรวมเนี่ยค่ะได้ค่ะอยากจะถามท่านผู้ใหญ่นะคะ
อันนี้ก็เป็นคณะทีมงานของอสมของบ้านหนองนาทรายนะครับ
ในสุดท้ายเนี่ยค่ะว่าท่านผู้ใหญ่ ได้มีการ ประชาสัมพันธ์หรือว่าเชิญชวนคนในชุมชนนะคะ
ค่ะเรียนเชิญกลุ่มสตรีค่ะ
ทำความดียังไงบ้างเนื่องในวัน
ผู้ร่วมกลุ่มสตรีนะคะตำบลนาดินดำนะคะขอเรียนเชิญ
ถุงปลาเอาไว้ก่อนนะครับ
วันแม่แห่งชาติ
นะคะ
ถุงปลาเอาไว้เรียงไว้ให้สวยงามเหมือนเดิมนะครับ
นะคะแล้วก็เป็นเดือนแห่งมหามงคลวันที่สิบสองสิงหา
ทำความดีก็ทำความสะอาดบ้านเรือนนะครับทำความสะอาดบ้านเรือนในการที่จะ
ต่อไปนะครับเป็นองค์กรกลุ่มสตรี
ค่ะ
ถ้าเรามีนะครับเรามีธงสีฟ้าก็ประดับ
ตำบลนาดินดำนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนี
ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่นะคะเป็นอย่างสูงค่ะท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณงานปลูก
ค่ะก็เป็น
บัญชีสหกรณ์เลยนะคะ
นะคะอีกกิจกรรมหนึ่งที่พวกเราก็ได้ร่วมกันมานะคะแล้วก็
ท่านผู้รองสำนักงานปลูกบัญชีสหกรณ์เลยค่ะ
ณตอนนี้เนี่ยนะคะถือว่าท่านก็เป็นคนในพื้นที่เป็นผู้นำนะคะเป็นผู้นำของชุมชนแห่งนี้ค่ะ
ขอขอบพระคุณนะคะผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดเลยค่ะ
ค่ะพวกเราอยากจะสอบถามนะคะท่านนายก
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดเลยค่ะ
เทศมนตรีนายกเทศบาลตำบลนาดินดำนะคะนี่หนูพูดถูกเนาะ
เดี๋ยวยังไงให้ท่านแนะนำตัวเลยค่ะ
นะคะ ค่ะท่านแนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
ท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมเฉลิมศักดิ์น้อยเสียครับนายกเทศมนตรี ตำบลนาดีดำ
ท่าน
อำเภอเมืองเลยจังหวัดเลยครับ
มีกิจกรรมที่สำคัญเลยนะคะ
ประมงน้ำจืดจังหวัดเลยค่ะ
เป็น
สำนักงานท้องถิ่นอำเภอเมืองเลยค่ะโดยท่านเสงี่ยมวงศาวัฒน์
วันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะของพระพันปีหลวงอย่างที่เราทราบกันดีค่ะค่ะอยากจะทราบว่าในพื้นที่แห่งนี้ค่ะที่วันนี้เราได้มาทำกิจกรรมนะคะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยค่ะ
ขอขอบพระคุณนะคะสถานีตำรวจภูธรเมืองเลย
พื้นที่แห่งนี้ค่ะท่านมีการใช้ประโยชน์จากชุมชนที่ท่านดูแลเนี่ยค่ะเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ครับพื้นที่หนองหล่มนะครับมีสองร้อย
ก็วันนี้เราก็จะมีในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการ
เจ็ดสิบ ไร่
ระดับอำเภอด้วยนะคะที่ได้มาร่วมงานในพิธี
นะครับ เป็นแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ ของตำบลนาดีดำ
ค่ะ
ของเรานะคะโดยท่านสัปดีอำเภอ
นะก็ ประชาชน กว่าสิบหมู่บ้านนะครับที่ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำตรงนี้คือคือเป็นต้นน้ำแล้วก็น้ำก็จะไหลเป็นพื้นที่การเกษตร
แล้วก็ทางท่านท้องถิ่นอำเภอ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางส
ค่ะ
ประเด็นแรกก็คือ
ภ. เมืองเลยด้วยนะคะท่านรองผู้กำกับสภ.
เป็นพื้นที่ใช้
เมืองเลย
เพื่อการเกษตรน้ำนะครับอันที่สองก็คือว่าเป็นที่เพาะพันธุ์
ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะทาง
นะครับ
คณะผู้บริหารนะคะเทศบาลตำบลนาดินดำและท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาดินดำแล้วก็
สัตว์น้ำ กุ้งหอยปลาปูต่างๆนะครับเพาะพันธุ์พวกกุ้งพวกอะไรนะครับมีแม่ค้า
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะคะแล้วก็พี่น้องชาว
มีชาวบ้านนำ ช้อนเราไปขายที่ตลาดสดนะครับ
บ้านหนองหล่มแล้วก็ใกล้เคียงนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะต้อง
ประเด็นที่สามก็คือ นะครับ เป็นแหล่ง
ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ท่องเที่ยว นะครับ ก็คือตรงนี้ นะครับมี
ที่สำคัญนะคะที่จะลืมไปเสียไม่ได้นะคะก็เป็นในส่วนของทาง
การทำพิธีต่างๆสำคัญไม่ว่าจะเป็น งานลอยกระทง
ท่านผู้นำท้องที่และท้องถิ่นนะคะ
ก็มาลอยที่นี่ นะครับหรือว่าช่วงสงกรานต์
ที่ได้ร่วมกันจัดงานพิธีในวันนี้นะคะโดยท่านกำนันแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ก็มาเล่นน้ำอะไรต่างๆที่นี่ นะครับ ส่วนประเด็นสุดท้าย นะครับก็คือ
แล้วก็ต้อง
เป็นแหล่งน้ำจืด
ขอขอบพระคุณ
ค่ะ
ที่ใช้สำหรับ
ท่านทวีสำนักกุลนะคะ
ทำน้ำประปา
อ๋อใช้
ท่านราชการ
นะฮะ
บริโภคด้วย
จังหวัดเลยนะคะที่
ครับ ก็คือมี เห็นเราเห็นถังตรงนั้นนะครับเห็นที่
ค่ะ
แล้วก็
ดึงน้ำ
ขอขอบพระคุณ
น้ำน้ำจืด
อ๋อ
ท่านนายอำเภอเมือง
ค่ะ
เป็นน้ำ
เลย
ไปพัก
บนดินในการทำน้ำประปาให้พี่น้องน้องนาทรายนะครับ
นะคะแล้วก็ท่าน ก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
และอันสุดท้ายเนี่ยเป็นในอนาคต
จังหวัดเลยทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วม
กรณีที่เรา
งานในวันนี้นะคะ
มีการสร้างเขื่อนน้ำลาย
อืม
แล้วก็มีโครงการว่าจะผันน้ำ
อ๋อ ค่ะ
จากเขื่อนน้ำลายเนี่ยมาทดน้ำที่นี่
ค่ะ
โอ
แล้วก็ผันลงสู่
้
ตามห้วยพึ่งนะครับเป็นลำน้ำห้วยพึ่งนะฮะลงไปสู่บ้านห้วยม่วง
อืม
ไปสู่บ้านนาดินดำ
อืม
หนองย่าไซหนองทุ่มหนองผำประมาณสิบหมู่บ้าน
โอ้โห
ที่ได้ใช้จากประโยชน์จากตรงนี้ครับผม
ได้ใช้ประโยชน์จริงๆ
ใช่จริงๆครับ
ค่ะ
เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะว่าแหล่งน้ำ
ค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นเส้นเลือดนะถือว่าถ้าเป็น
ค่ะ
ใช่ครับ
เส้นเลือดใหญ่จริงๆใน
ค่ะ เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชาวบ้านในชุมชนเนาะ
ค่ะหล่อเลี้ยงชีวิต
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะเราจะเห็นว่าเห็นไหมคะว่า ในสิบสองเดือน
ค่ะ
ทุกประเพณีเนี่ยนะคะถือว่าแหล่งที่ตรงเนี้ยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นศูนย์รวมนะคะเป็นศูนย์รวมในเรื่องของการแสดงออกถึงการทำความดีแสดงออกถึงความรักความสามัคคีหรือแสดงออกระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับภาคประชาชนมีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะทำให้ที่แห่งนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางแล้วกันนะคะในการที่เราจะทำความดีต่างๆนะคะ
ครับ
ค่ะในในโอกาสสุดท้ายอยากจะให้ท่านนายกนะคะได้เชิญชวนนะคะพี่น้องนะคะปวงชนชาวไทยหรือผู้ที่กำลังเข้ามาดูนะคะการไลฟ์สดของพวกเราโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดเลยนะคะที่ได้มาทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะขออยากให้ท่านฝากว่าเราจะทำยังไงเราจะแสดงออกในเรื่องของการทำความดีเนื่องในวันที่ สิบสอง สิงหาของของปีนี้ค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันแห่งการแสดงความกตัญญูกตเวทิตานะครับ
อืม
พระแม่ของพวกเรานะครับก็ขอเชิญชวนให้มี จิตอาสาในเบื้องแรกในการพัฒนา
อืม
ตามพื้นที่ที่เราอยู่เช่นขยะมูลฝอย
ค่ะ
นะครับการลอกผักตบในแม่น้ำจอกแหนต่างๆนะครับรวมถึงการ ทำบุญ ตักบาตรนะครับ
อืม
ก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน
ค่ะ
นะครับรวมถึงให้พวกเราในชุมชนเรานั้นนะครับ ให้รักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมนะครับลดโลกร้อนต่างๆนะครับรวมถึง ความรักความสามัคคีความสมานฉันท์ในชุมชนของพวกเราครับ
อืม ค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะผลักดันให้ชุมชนจังหวัดเลยนาดินดำของเราเนี่ยนะครับพัฒนาลดความขัดแย้งและมีการประนีประนอมในพื้นที่นะก็ด้วยความรักความสามัคคีครับ
เออ โอเคเห็นไหมคะท่านผู้ชมคะพื้นที่ที่มีการจัดสรรที่ลงตัวนะคะแล้วก็การแสดงออกร่วมกันของชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องเราชาวจังหวัดเลยยังไงยังไงเราก็รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และพร้อมจะขับเคลื่อนพัฒนาจังหวัดของเรานะคะให้พ่อแม่พี่น้องของเราสามารถอยู่ในท้องถิ่นได้อย่างมั่นคงและก็แข็งแรงค่ะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะขอบพระคุณท่านนายกอย่างสูงนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ
ครับยินดีครับ
ก็ต้องขอให้ท่านได้รายงานตัวแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสุนิติจิรวงศ์สวัสดิ์ประมงจังหวัดเลยครับวันนี้ทางสำนักงานประมงจังหวัดเลยนะครับร่วมกับอำเภอเมืองเลยเทศบาลตำบลนาดินดำและก็พี่น้องประชาชนบ้านหนองนาทรายนะครับตำบลนาดินดำจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เป็นการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเป็นปลากินพืชนะครับเป็นปลาที่พบในแม่น้ำเลยนะครับเป็นปลาแก้มช้ำเป็นปลาสร้อยขาวเป็นปลากาดำเป็นปลาแกงนะครับรวมอย่างละ ห้าหมื่น ตัว รวม สองแสน ตัวนะครับเป็นการปล่อยลงในหนองลมที่หมู่ที่ห้าหนองนาทรายแห่งนี้นะครับซึ่ง ประโยชน์ที่จะได้รับก็คือพี่น้องก็จะมี จิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำนะครับแล้วก็มีพันธุ์สัตว์น้ำเป็นอาหารโปรตีนในบริโภคในครัวเรือนนะครับเป็นอาหารสัตว์น้ำราคาถูกและก็ปลอดภัยไว้บริโภคในแหล่งน้ำของหมู่บ้านต่อไปนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนทุก แห่งนะครับร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำแล้วก็อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำเพื่อให้ ลูกหลานหรือพวกเราได้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคนั่นก็คือเป็นเสียงจาก เจ้าภาพนะคะเจ้าภาพที่มีปลาปลาไว้พวกเราปล่อยในวันนี้นะคะ
ประมงใช่ค่ะทีมประมง ใช่ค่ะ อีกสักท่านหนึ่งนะคะที่มีการขับเคลื่อนกิจกรรมในวันนี้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับกับผมนายปรเมศยศปัญญา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเลย จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รหัส สองกสี่สามสอง สังกัด กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็ในนามศูนย์จิตอาสาพระราชทานจังหวัดเลย ในวันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมนะฮะในการปล่อยพันธุ์ปลาของสำนักงานประมงจังหวัดเลยในวันนี้ ซึ่งวันนี้ก็มีหลายภาคส่วนที่ได้มาร่วมกิจกรรม ตั้งแต่ท่านพ่อเมืองคือท่านผู้ว่าการจังหวัดเลย ก็ได้นำทีมหัวหน้าส่วนราชการ รวมทั้งอำเภอในท้องที่รวมทั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่เป็นเจ้าของพื้นที่หนองหนองหล่มบ้านหนองนาไซแห่งนี้นะครับ ก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า หนองน้ำสาธารณะแห่งนี้นะฮะเป็นเป็นหนองน้ำที่อยู่กับ บ้านหนองนาทรายมาตั้งแต่นานแล้ว เป็นแหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์นะฮะก็น้ำไม่เคยแห้งมีตลอดทั้งปี แล้วราษฎรก็ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการใช้น้ำในหลายประเภทฮะไม่ว่าจะเรื่องน้ำอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อการเกษตร แล้วก็เป็นแหล่งน้ำจืดสำหรับเพาะพันธุ์ปลาอย่างที่ท่านประมงได้นำเรียนเมื่อสักครู่ ซึ่งจะเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ สัตว์น้ำในหนองน้ำแห่งนี้จะมีเยอะมาก แล้วในวันนี้ท่านประมงก็มาเสริมเรื่องของพันธุ์สัตว์น้ำหรือปลาในหนองน้ำแห่งนี้ประมาณ สองแสน ตัว ซึ่งคิดว่า แห่งนี้จะเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของด้านอาหารที่ให้กับพี่น้องตำบลนาดินดำเพื่อได้ใช้ประโยชน์ในต่อไปในอนาคต ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ทุกๆท่านได้ช่วยกันรักษาแห่งนี้รวมทั้ง พันธุ์สัตว์น้ำเพื่อให้ เป็นอาหารของชุมชนและหมู่บ้านของเราสืบไปนะครับ ขอเชิญชวนนะครับผม ขอบขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอขอบพระคุณมากนะคะก็ถือว่านะคะ อย่างที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นนะคะ
ค่ะ
ว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นศูนย์รวมนะคะ เป็นศูนย์รวม
อ่าของ
ทั้ง ทั้งสัตว์
ค่ะ
น้ำนะคะที่วันนี้นะคะที่จะได้เจริญเติบโตนะคะ
ค่ะ
พร้อมที่จะเป็นอาหาร
อืม
หรือแม้กระทั่งนะคะหนองน้ำแห่งนี้เป็นพื้นที่ในการทำการเกษตรนะคะ หลาย ๆ พื้นที่ที่จะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ และที่สำคัญแหล่งอาหารที่สำคัญนั่นก็คือมีสัตว์น้ำ
ใช่ค่ะมีสัตว์น้ำค่ะแล้วก็
นะคะที่
สามารถหาได้ตลอดทั้งปียกเว้นฤดูที่มีน้ำหลากแค่นั้นเองนอกนั้นชาวบ้านก็สามารถใช้น้ำได้แล้วน้ำที่นี่ก็ไม่มีสารเคมีอยู่แบบวิถีชาวบ้านแล้วก็วิถีของธรรมชาติของชุมชนนะคะอันนี้ถ้าเผื่อใครที่มารับชมรับฟังนะคะขอให้เป็นกำลังใจให้ทีมจิตอาสาพระราชทานจังหวัดเลยด้วยนะคะ
ก็ด้วยวิธีการกดไลค์กดแชร์นะคะ
กดแชร์ค่ะคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้เรานะคะ
แล้วก็ คอมเมนต์ หรือว่าอยากจะส่งข้อความนะคะที่อยากจะให้พวกเราจิตอาสา
ค่ะ
เก้าศูนย์สี่ จังหวัดเลย
ค่ะ
ออกไปช่วยในการประชาสัมพันธ์อยากจะโอ้อยากจะเอาสิ่งเหล่านี้นะคะประชาสัมพันธ์ให้
ค่ะ ค่ะ
ทั้งโลกเนี่ยได้รู้ว่าของดีที่นี่มีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็แนะนำมาได้ในช่องทางของโรงเรียนจิตอาสาได้เลยนะคะคอมเมนต์เข้ามาหรือว่าฝากข้อความไว้ได้เลยค่ะพวกเรายินดีที่จะให้การสนับสนุนและก็ประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ และก็ฝากอีกนะคะเรามีเพจศูนย์อำนวยการจิตอาสาจังหวัดเลยสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook แล้วก็สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะคะแล้วก็มีอะไรสามารถ ทักเข้ามาใน inbox ได้เลยเพื่อให้เรานั้นได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดเลยหรือจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงเราพร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียงให้ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านนะคะที่ได้มีส่วนร่วมในวันนี้ท่านประมงจังหวัดแล้วก็ท่านปภนะคะจังหวัดเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ท่านปภจังหวัดค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โหวันนี้รู้สึกอบอุ่น
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะรู้สึกอบอุ่นไหมคะ
ค่ะ
และที่วันนี้เราได้มาเจอนะคะพี่น้องประชาชนนะคะที่วันนี้ตั้งใจจริงๆนะคะที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมจิตอาสานะเราขออนุญาตนั่งนะคะท่านผู้ชมคะ <laughs> นะคะขออนุญาตนั่ง
ใช่ค่ะว่าพ่อเพราะว่าพ่อแม่แม่ท่านนั่งอยู่นะคะจะยืนก็คงจะไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็ขออนุญาตสอบถามนะคะแม่แม่ว่าวันนี้มาร่วมกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาพระพันปีหลวงน่ะรู้สึกยังไงคะ
แม่แม่ ท่านก็นั่งด้วย ค่ะ
เราก็ดีใจนะมันดีใจภูมิใจที่ขึ้นมาเจ้านายขึ้นมาปล่อยปลามาอันให้ความสะดวกกับให้ความอำนวยความสะดวกกับหมู่บ้านหนองนาทราย แล้วทีนี้ก็ เพิ่นก็มองเห็นความสำคัญของหมู่บ้านเฮาก็ ก็ว่าดีไล่เติบแล้วค่ะเนาะ ก็ห้าดีบ่พอคือว่าหั่นล่ะ <laughs>
<laughs> คุณแม่ล่ะคะ
เออ รู้สึกปลื้มปิติยินดี ที่ว่าเพิ่นมาปล่อยปลามา ให้ความเจริญกับ หมู่บ้าน อ่า ดีใจชาวบ้านก็ดีใจ ทุกผู้ทุกคน เออ ถ้ามีปลามันก็ออกแม่แพร่ลูกมาเนาะชาวบ้านก็ได้หาไปกินไป บางคนก็หาไปขายจังซี่นะ มีรายได้นะ ในหมู่บ้านนะจ้ะ
แสดงว่าในชุมชนนี้ใช้แหล่งน้ำนี้ในการ อาหาอาหาร แล้วก็นำน้ำดื่มเนี่ยไปประกอบประกอบอาหารแต่แล้วก็ดำรงชีพทำการเกษตรต่างๆ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะน้ำแม่แม่แม่น้ำตรงนี้แหละ
มันเพียงพอตลอดทั้งปีไหมคะคุณแม่
ตลอดค่ะตลอดปีเพียงพอ
อ๋อเพียงพอตลอด
อืม แสดงว่า
ทำ
ตลอด
เป็นแหล่งน้ำที่สำคัญ
อืม
แล้วก็รู้สึกดีใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่ว่าจังหวัดให้ความสำคัญกับ
จ้าดีใจ
ค่ะ
หมู่บ้านของเราใช่ไหมคะ
ค่ะดีใจหลายๆนั่นล่ะ
ดีใจมาก
อย่างบ่เสร็จ
อ๋อ
อ๋อค่ะเอาฝากดังๆ
ก็ ก็เป็นเสียง <laughs> เป็นเสียงสะท้อนเออ
เป็นเสียงสะท้อนมีเสียงกระซิบอยากจะให้ช่วยเหลือ
<coughs> ยายว่าอีกอย่างหนึ่งนะ
อีกนะคะ หวังว่านะคะอ่าเจ้า
มันความเจริญบ่เพียงพอเทีย
อ๋อ
อยากได้ไฟฟ้านะรอบน้องลมเนี้ย
โอ
อยากได้
้เออจริงๆค่ะอ่าโอ้
ก็จะได้เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนในการสัญจรไปมานะคะที่
ค่ะ เหมือนกันนะเพราะว่า
อาจจะมีความสว่าง
สองข้างทางนี้ก็เป็นที่ลุ่มกลัวว่าถ้าเดินทางตอนกลางคืนกลัวว่าจะได้ไปลอยที่อยู่ที่แหล่งน้ำก่อนใช่ไหมคะ
ทุ่งนา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาซิว่าเป็นภาษาเลยเด้
เออแมนค่ะเออ
นะคะเฮาก็เป็นเฮาก็เป็นคนเลยค่ะ
แมนเออ
แม่เราคราวนี้นะอันแหล่งน้ำอันเนี้ย ผู้ได้ผู้ได้เด้ค่ะที่มาใช้ประโยชน์
ค่ะ
ในในในตรงนี้อะค่ะ
ตีโอ้มืดบ้านมืดหมู่บ้าน เออมืดหมู่บ้าน
น้ำประปานะไปเฮ็ดอาหารไป
จัก อืมสองร้อยกว่า
ซักผ้าซักแผนน่ะใส่ประกอบในครัวเรือนแต่ละคนนั่นล่ะทุกครอบครัวน่ะ
ครัวเรือนนี่นะ ใส่เบิดทุกคน แล้วก็มีที่รอบนี่ก็ ทำการเกษตร
ทำการเกษตรเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็แม่นเบิดกระสูบน้ำนี่ไปใส่นะ
สินะ แล้วก็เราอยากได้ไฟฟ้ารอบนะเราหอยได้ใส่ไฟได้ ใส่ไฟใส่ไฟฟ้าใส่น้ำได้นะ
ค่ะอ่าโอเคนะคะ ก็อาจตอนนี้อาจจะมีการดูแลแหล่งน้ำให้สะอาดแล้วก็สมบูรณ์ มีสัตว์น้ำที่สามารถทำให้ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ดำรงชีพได้ตลอดทั้งปี โดยที่ไม่ต้องเออไปซื้อหรือจับจ่าย ถือว่าเป็นการดำรงชีวิตแบบพอเพียงตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ของเรา แล้วก็รัชกาลที่ เก้า ของเรานะคะ แต่ว่าในเรื่องของระบบไฟฟ้าคาดว่าทางจังหวัดของเราก็ให้ความสำคัญ ก็อาจจะมีการพัฒนาในรอบต่อไปนะคะ ก็ขอให้ชาวบ้านของเรานั้นได้รอจุรอดูการพัฒนา เชื่อว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพ่อเมืองของเราให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะคะ
ค่ะก็ในวันนี้เนี่ยนะคะ กิจกรรมถ้าถ้าน้องเล็กถ้าดูดีๆนะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรที่มันเป็น
เป็นสิ่งศูนย์รวมเขาเรียกว่าศูนย์รวมจิตใจ
ค่ะ
ศูนย์รวมในการที่ เอ๊ะวันนี้เราจะไปทำอะไรเนี่ยเนื่องในวันอะไร
ค่ะ
ถูกไหมคะวันนี้ค่ะโชคดีนะคะที่เราเกิดในผืนแผ่นดินไทยโชคดีที่ในชุมชนของเรายังมีสถานที่ที่สำคัญเนาะแม่เนาะ
ค่ะ อืมอืม
จ้ะ
มีพื้นที่ที่เฮาได้ใช้ประโยชน์มีพื้นที่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตเฮาก็คือหนองน้ำที่สำคัญก็คือคนในชุมชนทั้งหมดนะคะได้เข้ามาใช้ถือว่ามื้อนี้วันที่สิบสองสิงหาของทุกปีอะค่ะ
แมน แมน ค่ะ
แม่คิดว่ายังคงอยากให้มีแบบนี้อยู่ต่อบ่ค่ะในเรื่องของการที่เรามาแสดงออกการทำความดีแบบนี้นะคะแม่
อืม
อยากให้มีอยู่อยากให้มี
อยากให้มีไปตลอดนั่นแหละ
มีไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> มีไปเรื่อยๆ
จ้ะ
ให้ได้มีความเจริญ
อืมได้ความเจริญเข้ามาสู่หมู่บ้าน
ขึ้นมาตลอดนะ ได้ไฟรอบนั่งลมแล้วก็ถนนรอบนั่งลมนี่ก็โอ้โอเค
เออ
ค่ะ
เออเดิน้วิ่งออกกำลังกาย
โอ
มันพอมาออกกำลังกายกันลูกชายก็มาอ้อนเรียนอ้อมนั่งลมอยู่เนาะเ
รอบนี่นะ
อืม
พราะว่าไปทางถนนใหญ่นะมันเป็นรถไล่แล้วพ่อแม่ก็ย่านรถย่านลานะก็เลยให้ลูกมาเล่นที่
อืม อืม
ก็มาตลอดอยู่ลูกชายก็ได้ออกกำลังกาย
ค่ะ
ชื่นใจจังนะคะที่เราได้ได้ได้ฟังเสียงจากประชาชนนะคะที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้ใช้ประโยชน์จริงๆในพื้นที่นะคะแล้วก็วันสำคัญสำคัญทั้งสิบสองเดือนในประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะคุณแม่บอกว่ายังคงอยากจะให้มีอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าอย่างน้อยนะคะก็จะเป็นสิ่งที่
อืม ค่ะ ค่ะ
จูงใจ
ค่ะ
นะคะศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนของนะคะประชากรประชาชนทั่วประเทศไม่ว่าแค่จุดตรงนี้นะคะทั่วประเทศเนี่ยคิดว่าเสียงเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะไม่แตกต่างกันนะคะที่เราจะแสดงออกด้วยการทำความดีการแสดงออกด้วยความรักความสามัคคีที่เราจะได้มาร่วมกันแบบนี้หายากพอสมควรนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ใช่นะรู้สึกมาที่นี่แล้ว เชื่อว่าถ้าเผื่อวันหนึ่งถ้าท่านพระพระองค์ท่านได้ดูชมการไลฟ์สด
อืม
ได้ดูเสียงสะท้อนจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเลยหรือว่าทุกๆจังหวัดที่ได้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ให้พระองค์ท่านได้เห็นพระองค์คงปลื้มปิติยินดีค่ะนะคะว่าเราเรารักถิ่นฐานบ้านเกิดเราด้วยเพราะว่าประเทศไทยหรือว่าถิ่นจังหวัดเลยเราเนี่ยถ้าเผื่อไม่มีพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์มาต่อสู้เพื่อให้พื้นแผ่นดินยังอยู่เราอาจจะถูกคอมมิวนิสต์ค่ะได้เอาที่ดินของเราไปเราอาจจะไม่ใช่คนไทยเราอาจจะได้เป็นเมืองขึ้นของคนของคนอื่นและแล้วก็ชาวบ้านของเราก็รักในสถาบันพระมหากษัตริย์รักในชาติศาสนาของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
ค่ะ
คุณแม่อยากจะฝาก
ค่ะ
อ่าอีหยังให้กับลูกๆเนาะถือว่าวันนี้อันนี้เป็นแม่
เออค่ะแมนค่ะ อยากบอกอะไรลูกๆรุ่นหลังว่าเป็นยังไงเนาะค่ะ
เอ่อ อยากบอกอย่างลูก <laughs> บอกลูกค่ะ
เอออยากให้รักใน
เออบอกลูก
ลูกๆ
ใน
ทุกคนนะ
ค่ะลูกๆทุกคน
เออกะขอให้ลูกหลานนะรักสามัคคีกัน ให้เอาใจใส่กันมีงานมีการก็ได้สู้สู้คนเด้อ ลูกหลานก็ได้
ให้อืม ให้อนุรักษ์ซอยกันนอกน้ำก็ได้ให้ดูแลซอยกันไปตลอดนั่นล่ะ
เออ เออ
อืมถ้าเป็นชุมชนเดียวกันแล้วเราต้องซอยกัน
โอเค
ค่ะ
นะคะก็นะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะก็ทำให้พวกเรานะคะได้มีกำลังใจนะคะ
ค่ะ
อย่างน้อยค่ะท่านผู้ชมคะที่ตอนนี้กำลังเข้ามาชมการไลฟ์สดของพวกเรานะคะ
ค่ะ
ขอกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรากับจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ในวันนี้ด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณแม่ๆนะคะ
ค่ะขอบคุณแม่ๆค่ะ
นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ทรงพระเจริญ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  ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะที่เข้ามาติดตามนะคะ
ค่ะ
การชม ไลฟ์สดนะคะของพวกเราจิตอาสา
ค่ะ
เก้าศูนย์สี่ จังหวัดเลย ซึ่งผ่านช่องทางของโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็นะคะเสียงสะท้อนนะคะ หรือสิ่งที่เราได้พบเห็นในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ยังไงยังไงแหล่งน้ำหรือสายน้ำนะคะ
ค่ะ
ยังเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตนะคะ
ค่ะ
เป็นสถานที่หรือเป็นแหล่งหล่อเลี้ยงชีวิตของคนทั้งโลก
ค่ะ
นะคะ ที่จะทำให้ มนุษยชาติของเรานะคะ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยค่ะ ยังอยู่ได้เนี่ยก็คือแหล่งน้ำ
แหล่งน้ำใช่ถึงเขาถึงบอกว่าเราขาดเงินก็ได้แต่สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือน้ำ
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะยังไงวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมจิตอาสาพระราชทานของจังหวัดเลยนะคะแล้วก็เรามีเพจศูนย์อำนวยการจิตอาสาจังหวัดเลยยังไงฝากทุกๆท่านนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมจิตอาสาจังหวัดเลยด้วยนะคะวันนี้พวกเราสองคนขอจบการ ประชาสัมพันธ์กิจกรรมในวันนี้ขอบคุณ
ที่นำนำพาท่านผู้ชมนะคะ
นำพาค่ะ
ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมดีๆ ที่พวกเราได้แสดงออกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความรักความสามัคคีในวันนี้
ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวยังไงนะคะ
ครั้งหน้า
ก็ติดตามติดตามพวกเราตลอดนะคะ
ค่ะค่ะ
ว่าคราวหน้าพวกเราจะไปทำการไลฟ์สดที่ไหนนะคะนำชวนท่านผู้ชมนะคะ
จ้ะ ที่ไหนค่ะ
ได้รับชมอะไรบ้างนั้นก็ติดตามของพวกเราต่อไปค่ะ วันนี้พวกเราขอสวัสดีค่ะ